กราบสวัสดีแฟนพันธุ์แท้สายโหดทุกๆท่านนะครับผมอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันพันโหด คลิปนี้ก็ยังคงอยู่กับทีมงานทนายต้อยครับ กับเหล่ารถบรรทุกหกล้อ สี่คัน คูโบต้า เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สอง หนึ่งคัน โกเบ เอส เค สองร้อย เอส เอ็ม หนึ่งคัน เครื่องจักร ทำงาน สายโหด ของทีมงานทนายต้อย งานทำถนนนะครับ เมื่อสักครู่เปิดหัวความมันกันที่ ฮีโน่เมกาสีน้ำเงินสุดหล่อนะครับเป็นทางด้านของ เสียเกม เดินมาตักดินใส่แล้วครับ เตรียมตัวโหดกันต่อ เที่ยวสองครับมาแล้วครับ โอ้เรียบร้อยครับ พอพอ หยุดเลยหยุดเลย <laughs> อยู่เลยครับ เรียบร้อยเสียเกม เสียเกมเกมสมชื่อครับ เกมอยู่หลุมนี้แหละครับหลุมแรกเลย <laughs> ติดหลายหลุมแล้ว นมเหินบอก รออยู่ตรงนี้แหละผมไม่ดันแล้ว นี่ครับ จมโหดเลยครับ โอ้โหถึงกับมิดเลยงานนี้ ล้อหลังด้านซ้ายครับ จังหวะถอยไปดินมันกระเพื่อมอยู่แล้วนะครับดินมันจะจมอยู่แล้ว มันโหดอยู่แล้วพูดได้ง่ายเนี่ย เทเลยครับ อ้าวเคลียร์ทางก่อน จมอีกบ่ อ้าว ดันอีกแล้ว <laughs> หนุ่มเหิน วันนี้หนุ่มเหินไม่ต้องทำอะไรนะครับดันรถอย่างเดียว ยังครับยังครับ ยังอ้าวแมคโครก็จะลงแล้วเฮ้ย แมคโครจะอย่านะอย่านะ มีประวัตินะมีประวัตินะหนุ่มเหิน หนุ่มเหินนี่มีประวัติรอบหนึ่ง เดือนเศษๆแล้วครับวีรกรรมของเขา ที่อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ ครั้งนั้นไปขับรถแมคโครให้กับท่านกำนันสันครับ ไปติดลม <laughs> มีโอกาสได้ไปเก็บภาพอยู่ หนุ่มเหินคนนี้แหละครับ อ้าวอ้าว อ้าวอย่านะ <laughs> อยู่อีกแล้วครับ <laughs> อยู่อีกแล้ว <laughs> อยู่อีกแล้ว พอพออยู่ตรงนี้แหละ ล้อหน้าครับ ล้อหน้าล้อหน้า ติดคานหน้า วันนี้ทนายต้อยเหนื่อยครับไม่รู้จะดูคันฝั่งไหน <laughs> หนุ่มเหินทนดูไม่ได้ครับเดินมาดันอีกแล้วครับ เดินดันทั้งวันเลย เบียร์น้อยว่ายังไง ออกได้ไหมเนี่ยออกได้ไหมอยู่หรือเปล่าอยู่หรือเปล่า <laughs> เรียบร้อย เรียบร้อยครับ <laughs> เรียบร้อยเลยครับ ล้อหน้าลงครับ อยู่อีกแล้ว อยู่ตรงนี้อีกแล้ว เบียร์น้อย ฮะ เอาไหม เอาตัวช่วยไหม เดินมาแล้วครับ แมคโครก็สามช่าด้วย ฮะ ตักใส่เลยบ่ ตักใส่ตรงนี้ได้บ่ <laughs> นึกว่าจะตักใส่ตรงนี้ วันนี้หนุ่มเหินนี่เดินดันอย่างเดียวครับ อ้าวเตรียมตัว อ้าวอ้าวเป๋ครับเป๋ครับ <laughs> อย่านะ อ้าวไปแล้วครับ รอดปลอดภัย ไปหยุดอยู่ตรงนั้นอยู่หรือเปล่า อ้าวอยู่อีกแล้วครับที่เดิมเลยครับ ที่เดิมของเสียเกมเลย <laughs> อยู่แล้ว อยู่แล้วครับ เรียบร้อย มารถไถมาแล้วครับ เอายังไง จะลากหรือว่าจะชนตูด อ้าวอ้าวรถแมคโครอย่านะอย่านะ โอ้โห รถแมคโครลงนี่เป็นเรื่องเลย หนุ่มเหินเกือบแล้วครับ ไปแล้วครับ เบียร์น้อยบอกไม่พังปีนี้ก็ไม่รู้จะไปพังปีไหนแล้ว <laughs> ปีนี้โหดจริงๆทีมงานทนายต้อย อ่ายุติในส่วนของรถหกล้อนะครับ ใช้แต่แมคโครใช่ไหมทนายต้อย
ใช่ครับ
เพราะว่าโหดเหลือเกิน
ทำงานไม่โคก่อน
<laughs>
ไม่ไหว
แมคโครก็ยืนยืนไปยืนมานี่จะลงแล้วนุ่น อันตรายครับพื้นที่ ถ้ามีน้ำด้วยเนี่ยโอ้โห อ่ะหมดแล้วครับผม เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ